สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นม.3 นะครับเรากำลังศึกษาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องระบบสมการครับและในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจเจาะลึกไปที่การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยใช้การแทนค่าและการกำจัดตัวแปรนะครับซึ่งก็จะเป็นอีก2วิธีการที่มีความสำคัญแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ระบบสมการเชิงเส้นได้ครับ เราไปศึกษาที่ประเด็นแรกกันเลย ในประเด็นที่1นะครับนักเรียนเราจะมาดูการแก้ระบบสมการโดยการแทนค่ากันครับ ในการแก้ระบบสมการโดยการแทนค่านะครับนักเรียนก็อาจจะมีความคุ้นชินมาบ้างแล้วนะครับก็คือว่าเราจะมีหลักการง่ายๆอยู่4ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ครับเราจะทำการจัดสมการในรูปตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง โดยปกติแล้วในสมการเชิงเส้นของเรานะครับก็จะมีตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับในขั้นตอนที่1นี้นักเรียนสามารถจัดรูปตัวแปร x ให้อยู่ในเทอมของตัวแปร y หรืออาจจะจัดรูปตัวแปร y ให้อยู่ในเทอมของตัวแปร x นะครับได้ทั้งใน2สมการจะจัดสมการไหนก็ได้นะครับ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่2ครับเราก็จะแทนค่าตัวแปรที่เราจัดไว้แล้วนะครับลงไปในอีกสมการหนึ่ง นะครับก็จะแปลว่าในอีกหนึ่งสมการที่เราแทนค่าลงไปก็จะประกอบไปด้วย สมการที่มีเพียงแค่ตัวแปรเดียวแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะดำเนินการแก้สมการหาค่าตัวแปรที่1ของเราได้ครับ เมื่อเราได้คำตอบของตัวแปรตัวที่1ของเราออกมาแล้วนะครับเราก็จะแทนค่าตัวแปรที่1ลงนั้นลงไปเพื่อหาค่าตัวแปรที่2ในการแทนค่าก็อาจจะแทนค่าลงไปในสมการที่1หรือแทนลงไปในสมการที่2ก็ได้นะครับ หากเราพิจารณาครับการแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยการแทนค่าตัวแปรนะครับคุณครูก็ขอยกตัวอย่างไว้เป็นแนวทางให้นักเรียนศึกษานะครับจากตัวอย่างที่1ต่อไปนี้ครับ ในตัวอย่างที่1นะครับอยากให้นักเรียนหาคำตอบของระบบสมการ x บวก y เท่ากับ7และ x ลบ y เท่ากับ5ครับ เราจะใช้วิธีการแทนค่าตัวแปรนะครับเริ่มต้นครับคุณครูก็ขอกำหนดให้สมการ x บวก y เท่ากับ7เป็นสมการที่1และกำหนดให้ x ลบ y เท่ากับ5ครับเป็นสมการที่2ครับ จากสมการที่1นะครับที่ระบุไว้ว่าเป็น x บวก y เท่ากับ7ครับคุณครูก็ขอจัดรูปสมการใหม่นะครับให้เป็น x เท่ากับ7ลบ y แล้วขอตั้งชื่อเป็นสมการที่3จากสมการที่3นะครับก็จะแทนค่าลงไปในสมการที่2ดังนั้นแปลว่าตรงไหนของสมการที่2ที่มีค่า x อยู่ก็จะแทนลงไปด้วย7ลบ y นะครับหลังจากการแทนค่าครับก็จะได้ว่าเป็นในวงเล็บ7ลบ y นะครับซึ่งเดิมเป็น x อยู่นะครับลบด้วย y แล้วก็เท่ากับ5นะครับจากการคำนวณครับจะได้เป็น7ลบ 2y เท่ากับ5โดยการแก้สมการนะครับทำให้เราได้ว่าค่า y ของเราก็จะออกมาเป็น1นั่นเอง ตอนนี้เท่ากับว่าเราได้ค่าของตัวแปรตัวที่1นะครับตัวแปร y ของเรามีค่าเป็น1เราก็จะนำค่าตัวนี้ครับแทนกลับเข้าไปเพื่อหาค่า x นะครับคุณครูเลือกที่จะแทนลงไปในสมการที่3ครับจากสมการที่3ซึ่งเราจัดรูปไว้ว่าเป็น x เท่ากับ7ลบ y นะครับเมื่อ y เป็น1ก็ทำให้ได้ว่า x จะเป็น6นั่นเองดังนั้นเราก็จะได้คู่อันดับซึ่งเป็นคำตอบของระบบสมการนี้ครับก็คือคู่อันดับ6 1นะครับเพื่อความถูกต้องของคำตอบนะครับเราลองมาตรวจสอบคำตอบกันนะครับว่าจะจริงหรือไม่จริงหลักในการหาคำตอบของระบบสมการก็คือว่าคู่อันดับที่เป็นคำตอบนั้นจะต้องแทนลงไปในสมการที่1ที่2ก็จะต้องเป็นจริงทั้งคู่นะครับเราลองแทนค่า x เป็น6 y เป็น1ลงไปในสมการ x บวก y เท่ากับ7ครับนักเรียนก็จะพบว่าสมการเป็นจริงนะครับซ้ายมือได้6บวก1เป็น7นะครับขวามือก็มีค่าเป็น7แบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องนะครับลองดูในสมการที่2ครับจะจริงหรือไม่แทนค่า x เป็น6ค่า y เป็น1นะครับลงในสมการที่2 x ลบ y เท่ากับ5นักเรียนก็จะเห็นว่าพอเราคำนวณแล้วสมการก็เป็นจริงครับเราได้ว่า5เท่ากับ5แบบนี้ก็เท่ากับว่าคู่อันดับ6 1นั้นเป็นคำตอบของระบบสมการนี้นั่นเองเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับเราลองหาคำตอบของระบบสมการ x บวก 5y เท่ากับ5และ 3x บวก 15y เท่ากับ15ไปพร้อมกันเริ่มต้นนะครับเราก็จะกำหนดให้สมการ x บวก 5y เท่ากับ5นั้นเป็นสมการที่1แล้วก็กำหนดให้สมการ 3x บวก 15y เท่ากับ15ครับเป็นสมการที่2ครับ จากสมการที่1นะครับที่เราระบุไว้ว่าเป็น x บวก 5y เท่ากับ 5 คุณครูก็จะขอจัดรูปสมการใหม่นะครับให้เป็น x เท่ากับ 5 ลบด้วย 5y ครับแล้วตั้งชื่อเป็นสมการที่ 3 จากนั้นก็จะแทนค่า x ในสมการที่ 3 ครับเลือกแทนลงไปในสมการที่ 2 เราก็จะได้เป็นสมการ 3 คูณด้วยในวงเล็บนะครับ5ลบ 5y จากนั้นก็บวกด้วย 15y แล้วเท่ากับ 15 นักเรียนลองคำนวณทางด้านซ้ายมือสิครับว่าได้เท่าไหร่ นะครับทางด้านซ้ายมือเราจะเห็นว่าสุดท้ายเราก็จะได้เป็น 15 ลบด้วย 15y จากนั้นก็บวกไปอีก 15y ถูกต้องไหมครับทางด้านซ้ายมือได้ 15 ทางด้านขวามือก็ได้ 15 แบบนี้แปลว่าอย่างไรครับ เราได้สมการเป็นจริงทั้งคู่นะครับซ้ายขวาเท่ากัน แบบนี้ก็บ่งบอกว่า สมการนี้เป็นจริงทั้งหมดนะครับไม่ว่า x กับ y จะเป็นอะไรก็ตาม ก็จะไปตรงกับแนวคิดของการพิจารณาโดยใช้กราฟนะครับว่าระบบสมการนี้ก็จะมีหลายคำตอบนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 3 เพิ่มเติมกันนะครับนักเรียนเราจะหาคำตอบของระบบสมการ 2x บวก y เท่ากับ 4 และ 4x บวก 2y เท่ากับ 5 ครับโดยใช้วิธีการแทนค่านะครับเราก็สามารถใช้แนวทางจากตัวอย่างที่ 1 กับที่ 2 ได้ครับเริ่มต้นเรากำหนดสมการที่ 1 นะครับคุณครูขอเลือกใช้สมการแรก 2x บวก y เท่ากับ 4 ครับ แล้วก็กำหนดสมการที่ 2 มานะครับเป็น 4x บวก 2y เท่ากับ 5 ครับ คุณครูขอใช้วิธีการ จัดรูปใหม่นะครับจากสมการที่1เนี่ยจะขอจัดรูปเป็น y เท่ากับ4ลบ 2x ครับ จากนั้นจะนำ y เท่ากับ4ลบ 2x แทนค่ากลับลงไปในสมการที่ 2 นะครับ เมื่อแทนค่าลงไปแล้วครับ เราก็จะได้ออกมาว่า 8 เท่ากับ 5 แบบนี้นักเรียนคิดว่าหมายความว่าอย่างไรครับ ในตัวอย่างที่2นะครับเราพบว่าสุดท้ายพอแทนค่าลงไปแล้ว สมการเป็นจริง แต่แบบนี้ครับพอแทนออกมาแล้วครับ สมการกลับเป็นเท็จ แบบนี้เราก็จะตีความว่านะครับเริ่มต้นเนี่ยเราสมมุติว่ามันน่าจะมีคำตอบของระบบสมการนี้ออกมาเป็น x กับ y ถูกต้องไหมครับ แต่พอเราสมมุติว่ามีคำตอบปั๊บ สิ่งที่ได้กลับมากลับเป็นเท็จครับ ดังนั้นก็แปลว่าสิ่งที่เราสมมุติไว้มันไม่จริงนะครับ นั่นก็คือ ระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการแล้วก็แนวทางที่เราจะแก้ระบบสมการโดยการแทนค่านะครับ เรามาดูอีกวิธีการหนึ่งดีกว่าที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นวิธีการที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลายนะครับ นั่นก็คือการแก้ระบบสมการโดยการกำจัดตัวแปรนั่นเองครับ ในการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร โดยการกำจัดตัวแปรนะครับ นักเรียนก็อาจจะพบเจอมาว่ามีวิธีการที่มากมายหลากหลายนะครับ แต่คุณครูก็พอที่จะสรุปมาเป็นหลักการคร่าวๆ ให้เรานำไปใช้ได้ 4 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เราก็จะเขียนสมการให้อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ จากนั้นก็นำมาสู่ขั้นตอนที่ 2 ครับ เราจะเลือกตัวแปรที่จะกำจัด โดยการทำสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวให้เท่ากันนะครับ ด้วยวิธีการนำจำนวนมาคูณตัวแปรแต่ละตัวนะครับ แล้วก็มาสู่ขั้นตอนที่ 3 ครับ เราก็จะทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรแต่ละตัวให้หมดไปนะครับ หรือให้กลายเป็น0โดยใช้วิธีการบวกหรือการลบสมการทั้งสอง จากนั้นครับ เมื่อเราแก้สมการได้คำตอบของตัวแปรที่ 1 แล้วนะครับ เราก็จะนำค่าของตัวแปรนั้นไปแทนในอีกสมการหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบของตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายหรือขั้นตอนที่ 4 ครับ ใน 4 ขั้นตอนนี้ก็จะมีแนวทางในการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นดังตัวอย่างต่อไปนี้ เรามาดูตัวอย่างที่ 4 นะครับ เริ่มต้นที่การแก้ระบบสมการ x บวก y เท่ากับ 12 กับ x ลบ y เท่ากับลบ2 เราจะใช้วิธีการกำจัดตัวแปรนะครับ เริ่มต้นขั้นตอนที่ 1 ครับ เราก็กำหนดให้ x บวก y เท่ากับ 12 นั้นเป็นสมการที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดให้ x ลบ y เท่ากับลบ2 เป็นสมการที่ 2 ในขั้นตอนที่ 2 ครับ เราก็จะเลือกตัวแปร y ไว้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ เราก็จะนำสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 ครับ มาบวกกันนะครับ ทางด้านซ้ายมือของสมการนะครับ เดิมมี x บวก y นะครับ ก็บวกไปด้วย x ลบ y ทางด้านขวามือของสมการครับ เดิมในสมการที่ 1 มี 12 นะครับ บวกไปอีกลบ2ครับ จากสมการทางด้านล่างนี้นะครับ เราก็สามารถคำนวณได้แล้วครับว่าสุดท้ายครับซ้ายมือได้เป็น x บวก x ขวามือได้ 10 นะครับ หรือนั่นก็คือ 2x เท่ากับ 10 นักเรียนก็น่าจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับว่าถ้า 2x เป็น 10 ครับ x เดียวก็คือ 10 ส่วน 2 หรือนั่นก็คือ x เป็น 5 นั่นเอง แล้วก็จบขั้นตอนที่3นะครับเราได้ค่าของตัวแปรมาตัวหนึ่งละซึ่งในที่นี้เป็นตัวแปร x ครับ มาสู่ขั้นตอนถัดไปครับขั้นตอนที่4เราก็จะแทนค่าตัวแปรที่ได้นะครับก็คือตัวแปร x ที่เราหาไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปเพื่อหาตัวแปรตัวที่2ซึ่งก็คือ y ครับ คุณครูเลือกที่จะแทนค่า x เท่ากับ5ในสมการที่1แต่นักเรียนก็สามารถพิจารณาได้นะครับว่าเราจะแทนในสมการที่1ก็ได้หรือสมการที่2ก็ได้ครับ ผลจากการแทนค่า x เป็น5ในสมการที่1นะครับก็จะได้ว่า5บวก y เท่ากับ12หรือนั่นก็คือ y เท่ากับ12ลบ5นะครับผลลัพธ์ก็ออกมาเป็น7นั่นเอง คราวนี้เราก็ได้คำตอบของระบบสมการแล้วนะครับก็คือคู่อันดับ5 7จากนั้นครับเราลองมาตรวจสอบคำตอบกันอีกนิดนึงนะครับว่าคำตอบจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับเริ่มจากการแทนค่า x เป็น5 y เป็น7ลงไปในสมการที่1ครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าได้ออกมาเป็น5บวก7นะครับเท่ากับ12หรือนั่นก็คือ12เท่ากับ12ก็แปลว่าเป็นจริง และผลจากการแทนค่า x เป็น5แทนค่า y เป็น7ลงไปในสมการที่2ครับก็ได้เป็น5ลบ7เท่ากับลบ2นะครับซึ่งเราก็จะพบว่าจำนวนทางด้านซ้ายมือกับขวามือเป็นลบ2เท่ากันนั่นก็คือสมการเป็นจริงดังนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับที่คำตอบของระบบสมการของเราในข้อนี้คือคู่อันดับ5 7เราไปดูตัวอย่างที่5กันอีกสัก1ตัวอย่างนะครับหากเราต้องการจะแก้ระบบสมการ 2x ลบ y ลบ8เท่ากับ0และสมการ 10x ลบ 5y เท่ากับ30ครับ เราก็ใช้วิธีการของการกำจัดตัวแปรนะครับเริ่มต้นครับ คุณครูก็จะให้สมการ 2x ลบ y ลบ8เท่ากับ0เป็นสมการที่1นะครับ แล้วก็สมการ 10x ลบ 5y เท่ากับ30เป็นสมการที่2ครับ แต่นักเรียนก็จะเห็นว่าในสมการที่1นะครับยังไม่ได้อยู่ในรูปของ ax บวก by เท่ากับ c นะครับดังนั้นขอจัดรูปใหม่นิดนึงก่อนให้กลายเป็น 2x ลบ y เท่ากับ8ครับแล้วขอตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่3คราวนี้นะครับนักเรียนครับคุณครูก็จะนำสมการที่3ครับคูณด้วยลบ5ครับเพราะว่าเราเห็นนะครับว่าสัมประสิทธิ์ของเขานะครับยังไม่ เท่ากันกับสมการที่2นะครับคุณครูเลือกตัวแปร y นะครับในที่นี้ก็จะนำลบ5คูณสมการที่3ผลจากการคูณเข้าไปครับจะได้สมการใหม่เป็นลบ 10x บวกด้วย 5y เท่ากับลบ40ครับขอตั้งชื่อเป็นสมการที่4หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำสมการที่2บวกกับสมการที่4นะครับนักเรียนก็เล็งดีๆนะครับทางด้านซ้ายมือครับ เดิมสมการที่ 2 เรามี 10x ลบ 5y นะครับ มารวมกับสมการที่ 4 ครับ ซึ่งก็เป็นลบ 10x บวก 5y นะครับ ทางด้านขวามือบ้างครับ ในสมการที่ 2 เดิมมี 30 นะครับ มาบวกกับลบ 40 ของสมการที่ 4 ครับ ทางด้านซ้ายมือของสมการครับ รวมนะครับ ออกมาเป็น 0 นะครับ ส่วนทางด้านขวามือกลับรวมออกมาได้ลบ 10 ครับ แบบนี้เกิดข้อขัดแย้งขึ้นมานะครับ เป็นเท็จครับ 0 เท่ากับลบ 10 เนี่ย เป็นสมการที่ไม่เป็นจริง แบบนี้นักเรียนก็มีประสบการณ์แล้วถูกต้องไหมครับ ในเมื่อเราเจอสมการที่ไม่เป็นจริง เราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าไม่สามารถหาค่า x และค่า y ที่ทำให้สมการทั้งสองนั้นเป็นจริงได้ หรือนั่นก็คือระบบสมการนี้ไม่มีคำตอบนั่นเอง มาสู่ตัวอย่างสุดท้ายครับ ตัวอย่างที่ 6 ครับ หากเราต้องการจะแก้ระบบสมการนี้นะครับนักเรียน 0.2y บวกด้วย 0.8x เท่ากับ 1.2 อีกหนึ่งสมการก็คือ 4y บวกด้วย 16x เท่ากับ 24 ครับ เราจะมาแก้ระบบสมการนี้พร้อมกัน โดยใช้วิธีการกำจัดตัวแปรนะครับ เริ่มต้นครับ เราจะกำหนดให้ 0.2y บวกด้วย 0.8x เท่ากับ 1.2 เป็นสมการที่ 1 จากนั้นก็จะให้ 4y บวกด้วย 16x เท่ากับ 24 เป็นสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นนะครับคุณครูก็จะเลือกนำสมการที่ 1 ไปคูณด้วย 10 นะครับ ผลลัพธ์จากการคูณก็จะเป็น 2y บวกด้วย 8x เท่ากับ 12 และขอตั้งชื่อเป็นสมการที่ 3 จากนั้นครับขอนำสมการที่ 3 มาคูณด้วย 2 นะครับ ผลลัพธ์ก็จะเป็น 4y บวก 16x เท่ากับ 24 แล้วขอตั้งชื่อว่าเป็นสมการที่ 4 นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าสมการที่ 4 นะครับ ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนรูปของสมการที่ 1 โดยการนำ 10 เข้าไปคูณนะครับ การนำ 2 เข้าไปคูณเนี่ย เป็นสมการเดียวกันกับสมการที่ 2 ครับ แบบนี้นักเรียนมีข้อสังเกตอย่างไรบ้างครับ เกี่ยวกับสมการนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เป็นสมการเดียวกันนะครับ ถ้าเราพิจารณาถึงหลักการแก้ระบบสมการโดยใช้กราฟครับ ก็จะพบว่าความชันเท่ากันถูกต้องไหมครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ค่าคงที่นะครับของสมการนี้ก็เท่ากันด้วย แบบนี้ก็แปลว่าทั้ง2สมการเป็นสมการเดียวกัน และถ้าเราไปวาดกราฟก็จะเป็นเส้นตรงที่ ซ้อนทับกันถูกต้องไหมครับเมื่อเป็นเส้นตรงที่ซ้อนทับกันก็แปลว่า ระบบสมการนี้มีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะครับแต่หากเราต้องการจะเขียนออกมาให้อยู่ในรูปของคู่อันดับ ที่เป็นคำตอบของสมการนี้ได้นะครับเราก็อาจจะต้องใช้การจัดรูปนะครับคุณครูขอเลือกจัดรูปสมการที่2ครับเดิม 4y บวก 16x เท่ากับ 24 นะครับจัดรูปใหม่เป็น y เท่ากับ 24 ลบ 16x แล้วส่วนด้วย 4 ครับ นักเรียนจะเห็นว่านะครับเราสามารถจัดรูปเพิ่มเติมได้ครับกลายเป็น 6 ลบด้วย 4x ดังนั้นหากเราจะต้องการเขียนนะครับคำตอบของระบบสมการที่มีคำตอบมากมายนะครับเราก็อาจจะเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับ x กับ 6 ลบ 4x เมื่อ x แทนด้วยจำนวนจริงใดๆ เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียนตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้วิธีการทั้ง2วิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ระบบสมการโดยการแทนค่านะครับแล้วก็การแก้ระบบสมการโดยใช้การกำจัดตัวแปรซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่ามีขั้นตอนที่มีความแตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ว่านักเรียนจะถนัดแบบใดแล้วก็นำไปฝึกฝนแล้วก็เลือกใช้ให้ตรงกับความถนัดของตนเองนะครับ ลำดับต่อไปครับอยากจะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนี้นะครับนักเรียนลองพิจารณาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรซึ่งคุณครูกำหนดมาให้จำนวน2สมการนะครับก็คือสมการในรูปมาตรฐาน y เท่ากับ ax บวก b และ y เท่ากับ cx บวก d เมื่อ a b c d เป็นค่าคงที่นะครับลองหาคำตอบของสมการนี้โดยใช้วิธีการแทนค่าหรือการกำจัดตัวแปรก็ได้นะครับเพื่อที่จะศึกษาว่ามีรูปแบบของคำตอบทั่วไปเป็นอย่างไรนะครับจากวิธีการแล้วก็คำตอบของนักเรียนก็ลองชวนเพื่อนๆร่วมกันอภิปรายเกี่ยวกับวิธีการแล้วก็คำตอบที่ได้นะครับเพราะบางครั้งก็จะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่อยู่ในคำตอบทั่วไป หลังจากกิจกรรมนี้เราจะกลับมาสรุปความรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนจากการทำกิจกรรมนี้ครับแล้วก็การแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆครับนักเรียนได้รูปทั่วไปของคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นที่คุณครูกำหนดไหมครับ นักเรียนก็สามารถนำคำตอบนั้นนะครับไปเป็นเทคนิคเฉพาะบุคคลนะครับเป็นเทคนิคเฉพาะตัวในการที่จะไปแก้ระบบสมการในอนาคตได้ครับ ในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เห็นแนวทางในการหาคำตอบของระบบสมการทั้ง2วิธีแล้วนะครับเรากลับมาสรุปความรู้กันดีกว่าครับ การแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยการแทนค่าและการกำจัดตัวแปรนะครับ รายละเอียดขั้นตอนนั้นก็เป็นการใช้สมบัติของการบวกแล้วก็การคูณมาประกอบการแก้ระบบสมการ ดังนั้นการแม่นยำเรื่องสมบัติการบวกสมบัติการคูณ ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่ทำให้นักเรียนสามารถแก้ระบบสมการได้อย่างถูกต้องนะครับ ประเด็นที่2ครับ การแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร โดยใช้วิธีการแทนค่านะครับใช้วิธีการดังนี้ครับ 1 เราก็จะจัดสมการในรูปตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่ทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะครับพอนักเรียนก็น่าจะเห็นว่าถ้าเป็นเศษส่วนขึ้นมาก็จะมีความยุ่งยากในการคำนวณนะครับ ขั้นตอนที่2ครับ เราก็จะแทนค่าตัวแปรที่ได้ในอีกสมการหนึ่งเพื่อทำให้เหลือเพียงตัวแปรเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้วิธีการทางคณิตศาสตร์ แก้สมการหาค่าตัวแปรที่ 1 ออกมา เมื่อได้ค่าของตัวแปรที่ 1 ออกมาแล้วครับ ก็จะแทนค่าลงไปเพื่อหาค่าตัวแปรที่2นะครับ ในการแทนค่าก็สามารถแทนได้ทั้งในสมการที่ 1 ในสมการที่ 2 ก็สามารถทำได้ทั้งคู่นะครับ และสำหรับการแก้ระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร โดยใช้วิธีการกำจัดตัวแปรครับ ก็จะมีขั้นตอนคร่าวๆดังนี้นะครับ 1 คือเราจะเขียนสมการทั้ง 2 ให้อยู่ในรูป ax บวก by เท่ากับ c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับ จากนั้นเราก็จะเลือกตัวแปรที่จะกำจัดนะครับ โดยการทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรให้เท่ากัน นำมาสู่ขั้นตอนที่ 3 ครับ หลังจากที่เราทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรให้เท่ากันแล้ว เราก็จะนำสมการมาบวกหรือลบกันนะครับ เพื่อกำจัดตัวแปรแรกออกไป เราก็จะได้ คำตอบของตัวแปรมา 1 ตัวนะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่าตัวแปรนั้นลงไปเพื่อหาตัวแปรที่ 2 นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสาระ concept แล้วก็แนวคิดต่างๆ ที่เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็จะเห็นว่าวันนี้เราเรียนรู้เพิ่มเติมไปอีก 2 วิธีนะครับ นั่นคือการแก้ระบบสมการเชิงเส้นโดยการแทนค่าแล้วก็การกำจัดตัวแปรนะครับ คุณครูก็ยังตอบนักเรียนไม่ได้ว่าโจทย์แบบไหนนะครับเหมาะกับการแทนค่าหรือการกำจัดตัวแปร นักเรียนก็ต้องลองฝึกฝนความรู้ของตนเองนะครับ นักเรียนก็จะตอบตัวเองได้เองว่า สุดท้ายแล้วตัวเราเองนะครับถนัดวิธีไหน แต่ถ้าเราเจอโจทย์เจอสถานการณ์ที่กำหนดมานะครับ เราจะเลือกใช้วิธีการใดในการหาคำตอบของระบบสมการเชิงเส้นนะครับ สำหรับวันนี้ครับในหัวข้อของการแก้ระบบสมการเชิงเส้น โดยการแทนค่าและการกำจัดตัวแปร คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ